เดี๋ยวแจกลูกชิ้น
เอาอะไรบ้าง
เลิก
สิ่งที่นักศึกษาต้องการนะครับก็คือพื้นที่ในสังคม
อืม
นะครับ อันแรกเนี่ยเอาอันนี้เหรอ โอเค อันแรกนะครับ สิ่งที่ นักศึกษาแสดงออกก็คือรูปโปรไฟล์ใช่ไหมครับอาจารย์ รูปโปรไฟล์ เอาอันนี้เหรออันนี้เหรอโอเคโอเค สิ่งที่เราจะให้เด็กนะครับก็คือมีการเล่นเกมออนไลน์นะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เอาอะไรกัน มีกิจกรรมชี้เป้านะครับ อย่างเช่นอาจารย์เขายกตัวอย่างว่าชี้เป้า อ้าว อาจารย์ชี้เป้าให้หน่อยครับ
ก็ก็คือให้ให้แทรกกิจกรรมเราเราไม่โฟกัสที่ตัวเนื้อหาการเรียนแต่ว่าเราแทรกกิจกรรมว่าโลกออนไลน์ก็คือโลกที่เราต้องมีปฏิสัมพันธ์กัน ซึ่งตอนนี้ที่ที่เด็กรุ่นใหม่เขายอมรับกันหนึ่งก็คือเขาเล่นเกมด้วยกัน สองคนที่เขาฟังที่สุดก็คือนัก cast เกม
อืม
ก็คือเขาฟังได้ตลอดเลยเขาไม่มีการหลุดเลยเพราะว่าเขาจะดูวิธีการเล่นเกมอย่างเงี้ย
อืม
แล้วการที่สามก็คืออยากรู้อะไรเราก็จะต้องไปดูคนที่เขารีวิว แล้วเราเองเดี๋ยวนี้เราก็กลายเป็นคนที่รีวิวสินค้าหรือแนะนำได้ว่า ร้านหมูกระทะที่ไหนอร่อยสุดถูกสุดสะอาดสุดอะไรเงี้ย เราเราค่อยๆตะล่อมมาสู่เนื้อหาว่าถ้าตอนนี้โรงกลึงที่ไหนดีสุด ร้านซ่อมคอมที่ไหนเจ๋งสุดอะไรเงี้ยมันค่อยๆเข้าหาเนื้อหาเองคือให้ให้โลก องค์ความรู้ใหม่ที่มันอยู่ในออนไลน์เนี่ย เป็นที่ประจักษ์ในโลกออนไลน์แล้วเขาก็จะได้รับการยอมรับว่าเออเขาเป็นคนแนะนำเขาบอกต่อได้ คือคือพอเราโฟกัสตรงนี้ได้ว่าเออเขามีตัวตนในนั้นเขากลายเป็นกูรูเขากลายเป็นอ่าอะไรมีการรีวิวอะไรได้อย่างเงี้ยเป็นยูทูบเบอร์ได้อะไรเงี้ยเขาก็จะได้รับการยอมรับในสังคมนั้นของเขา มันก็เหมือนการที่เดี๋ยวนี้ศิลปินที่เป็นศิลปินในออนไลน์เนี่ยเขาต้องการการยอดกดไลค์อย่างเงี้ย มันมันเกิดการยอมรับใหม่ซึ่งเรายังเป็นคนยุคเก่าหรือเรากำลังลูกครึ่งอยู่เนี่ยเราไปร้านกาแฟด้วยกันแต่เราถือโทรศัพท์เราไม่คุยกัน เรากลับไปโฟกัสที่ การสนทนาในออนไลน์แต่เด็กตอนนี้อยู่ที่บ้านเนี่ยเขาเล่นเกมออนไลน์กับเพื่อนเขาซึ่งอยู่ตรงไหนก็ได้ในโลกใบนี้เขาคุยกันรู้เรื่องหมด เราก็ยังงงเลยว่าเอ๊ะทำไมเวลาเธอไปโรงเรียนเธอพูดแค่สองคำคือมาค่ะแต่อยู่ที่บ้านเธอพูดไม่ยอมหยุดเลย ก็เลยเน้นไปที่ว่าการโฟกัสไปที่ โซเชียลมีเดียอย่างแท้จริงว่า ธรรมชาติโซเชียลมีเดียควรจะให้เขายอมรับกันเองในโลกโซเชียลมีเดียคนที่เก่งที่สุดในโซเชียลมีเดียคือใครคือคนที่เล่นเกมออนไลน์และเก่งแล้วเขาก็ชื่นชมกัน ซึ่งมันจะเป็นปฏิปักษ์ต่อการศึกษาเราอยู่ตลอดเวลาว่าไอ้นี่มันไม่ถูกต้อง แต่อย่าลืมว่าถึงเวลาโทรศัพท์เรามีปัญหาบอกเฮ้ยช่วยแก้ให้หน่อยดิ เฮ้ยช่วยไอ้ล็อกช่วยเพิ่มช่วยปรับช่วยอะไรเงี้ยเด็กเขา tune up เก่งกว่าเรานะครับ นั่นคือธรรมชาติใหม่ที่เกิดขึ้นแล้วซึ่งเราอ่ะกลายเป็นคนรุ่นเก่าที่ตกยุคนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรายอมรับเงื่อนไขว่าถ้าเล่นเกมออนไลน์เก่งก็ให้เขาเล่นเกมออนไลน์ แต่จะดึงเขากลับมาสู่เนื้อหายังไงอันเนี้ยมันก็อยู่ที่ที่เราจะต้องไปปรับบริบทการเรียนการสอนครับผม
โอเคค่ะ
ครับขอบคุณครับ
Mister Universe ของเราค่ะ